สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ถ้าตั้งคำถามว่าอะไรคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในพระคัมภีร์ พี่น้องจะตอบว่ายังไงครับ การอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่พระเจ้าทำยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือธรรมชาติ ในพระคัมภีร์ คืออะไรครับ เรารู้มาแล้วนะครับว่านิยามหรือความหมายของการอัศจรรย์นั้น คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และฤทธิอำนาจของพระเจ้า และเราทั้งหลาย เป็น ผู้ที่พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ พระองค์ทรงสำแดงฤทธิอำนาจของพระองค์ท่ามกลางประชาชาติ ในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดข้อสิบสี่นะครับ ผมอยากจะขออัญเชิญพระวจนะของพระเจ้ามาอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันนี้ สดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดข้อสิบสี่ครับ พระเจ้าคือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ในข้อสิบห้าครับ ด้วยพระกร พระองค์ได้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์คือลูกหลานของยาโคบและโยเซฟ พี่น้องครับโปรดฟังอีกครั้งนะครับ สดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดข้อสิบสี่ พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ด้วยพระกร พระองค์ได้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์คือลูกหลานของยาโคบและโยเซฟ พี่น้องครับเราเห็นนะครับว่า พระเจ้าทรงสำแดงฤทธิอำนาจของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ และการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการทรงไถ่ประชากรของพระองค์ครับพี่น้อง นี่คือคำตอบครับคำถามที่ว่าอะไรคือ ความหมายของการ อัศจรรย์อะไรคือจุดประสงค์ของการอัศจรรย์การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ พระคัมภีร์กำลังบอกเรา คืออะไรคำตอบก็คือ การทรงไถ่ของพระเจ้า พี่น้องครับ การอัศจรรย์นั้น คือการสำแดงจากพระเจ้า ที่อยู่เหนือธรรมชาติ ที่ทำให้เราเห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าสามารถเข้าไปแทรกแซงในกิจการของมนุษย์ทุกอย่างได้ การอัศจรรย์นั้นแสดงฤทธิเดชของพระเจ้า การอัศจรรย์นั้นแสร้งสร้างแรงบันดาลใจ การอัศจรรย์นั้นทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่พิสูจน์ว่าพระเจ้าคือใคร การอัศจรรย์นั้น สามารถยืนยันข้อความหรือสารที่พระเจ้ากำลังส่งให้กับมนุษย์ การอัศจรรย์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เปิดเผยยืนยัน พระวจนะของพระเจ้าอย่างเฉพาะเจาะจงคำสอนของอัครทูตคำสอนของพระเยซู ในประวัติศาสตร์อิสราเอลนะครับลูกหลานอิสราเอลพงศ์พันธุ์อิสราเอลเห็นการอัศจรรย์มากมาย เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีนะครับ มุ่งหน้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา เหตุการณ์การอัศจรรย์เหล่านั้นครับ รวมทั้ง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ การที่พวกเขาข้ามทะเลแดง การที่พวกเขานั้นได้รับการเลี้ยงดูในถิ่นทุรกันดาร นี่การอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนรุ่นนั้นครับ พระคัมภีร์ยืนยันว่าพวกเขานั้น กำลังติดตามพระเจ้าองค์เที่ยงแท้พระองค์เดียว ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่สรรเสริญของท่าน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของท่านผู้ทรงทำการใหญ่และน่าเกรงกลัวซึ่งในตาของท่านได้เห็นในวันนี้ พี่น้องครับนั่นคือวัตถุประสงค์ เพื่อพระนามของพระองค์จะเป็นที่สรรเสริญครับ เพื่อให้เกิดการเกรงกลัวพระเจ้า เกิดการเชื่อฟังเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ เพราะฉะนั้น การที่จะบอกว่าการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระคัมภีร์ มันคืออะไร ถามหลายๆคนนะครับอาจจะได้รับคำตอบที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นกับว่า เราถามใคร ถ้าเราถามโยชัว เขาก็จะบอกว่าดวงอาทิตย์ที่หยุดนิ่งกลางท้องฟ้าเลยครับ ถ้าถามโมเสสหรือชนชาติอิสราเอล เขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทะเลแดงแยกออกมา พวกเขาเดินผ่านทะเลบนแผ่นดินแห้ง ถ้าถามในพระธรรมอิสยาห์ก็จะบอกว่าเขานั้นเห็นเงาของดวงอาทิตย์ ไปเคลื่อนไปข้างหลังสิบขั้น ถ้าถามคนในสมัยพระเยซูสาวกของพระองค์เขาก็จะบอกว่าการคืนพระชนของพระเยซูเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าถามคนที่ได้กินขนมปังและปลาจนอิ่มเขาก็จะบอกว่าการอัศจรรย์คือการเลี้ยง ห้าพัน คนของพระเยซูนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าถามอาดัม เขาก็จะบอกว่า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หรือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการสร้างโลก พี่น้องครับ ถ้าถามว่าทะเลแดงเป็น หมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราหรือเปล่า พวกเราก็อาจจะตอบว่าไม่ใช่นะครับ ผมอยากจะให้เราเลือกนะครับ ว่าการอัศจรรย์ที่บันทึกในพระคัมภีร์พี่น้องคิดว่าอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ การที่อิสราเอลเดินผ่านทะเลแดง บนแผ่นดินแห้ง ทะเลแดงแยกจากกัน การที่โยนาอยู่ในท้องปลาสามวันสามคืน การที่พระเยซู ประสูติอย่างอัศจรรย์ โดยหญิงพรหมจารี การที่ดาเนียลนั้นรอดชีวิตในถ้ำสิงโต การที่เพื่อนของดาเนียลสามคนคือชักรักเมชากและอาเบดเนโก ยังรอดชีวิต แม้ว่าจะถูกทิ้งในเตาไฟที่มีความร้อนแรงมาก การที่พระเยซูเดินบนน้ำ การที่พระเยซูทรงสั่งให้พายุสงบลงได้ การรักษาบุตรชายของนายร้อยที่พระเยซูทำให้เขาหายอย่างอัศจรรย์ การรักษาคนโรคเรื้อน คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต และผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องโลหิตตก การที่พระเยซูทรงขับวิญญาณชั่วจำนวนมาก ไปอยู่ในฝูงสุกร การจัดเตรียมมานาของพระเจ้าเลี้ยงดูคนถึงสองล้านคนในถิ่นทุรกันดาร การเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น การที่พระเยซูทรงเลี้ยงคน ห้าพัน คน สี่พัน คน การที่ พระเจ้าให้เอลียา ทำให้บุตรของหญิงม่ายเมืองสาเรฟัตเป็นขึ้นจากความตาย และ การคืนพระชนของพระเยซู พี่น้องว่าอะไรที่เป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ผมอยากจะตอบว่าทุกอย่างยิ่งใหญ่ทั้งหมด ทั้งหมดนั้นก็ยิ่งใหญ่ ที่สุด เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้ที่ทำการอัศจรรย์นั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงทราบว่าอะไรเป็นการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนรุ่นต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ และยังมีการอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งครับที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเหมือนกัน เกิดขึ้นทุกวันครับ คือการที่พระเจ้าได้รับเอาคนบาปที่ดื้อรั้น เข้ามาในครอบครัวของพระองค์ยกโทษบาปให้กับพวกเขา ประทานชีวิตใหม่ให้กับพวกเขา และประทานพระพร มากมายให้กับพวกเขา รับพวกเขาเป็นบุตรของพระองค์ และผนึกตราประทับไว้ ชั่วนิจนิรันดร์ ทั้งหมดนี้ครับ เป็นเพราะการ สิ้นพระชนและการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ นี่คือการอัศจรรย์แห่งความรอด ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา พี่น้องครับหากจะถามว่าอะไรคือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราแต่ละคน เราคงจะต้องตอบเหมือนกันนะครับก็คือการที่เราทั้งหลายได้รับชีวิตนิรันดร์ การที่เราทั้งหลาย ได้เป็นบุตรของพระเจ้า การที่ เราอยู่ในแผนการการทรงไถ่ของพระเจ้าครับ นี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และการทรงไถ่ ชีวิตนิรันดร์นั้นเกิดขึ้นทุกวันครับ พวกเราจะสัมผัสถึงการทรงนำของพระเจ้า อย่างอัศจรรย์ทุกวัน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับความรักของพระเจ้าเช่นนี้ เพียงแต่ความรักของพระองค์เท่านั้น แต่ยังสำแดงถึงความยิ่งใหญ่สูงสุด เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์ผ่านความรักของพระองค์ครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ชีวิตของเราเช่นเดียวกันครับ ให้เราสำแดงการอัศจรรย์ของพระเจ้าผ่านทางความรักที่เราจะมีต่อคนอื่น ผ่านทางความรักที่เราสามารถที่จะรักคนอื่นได้ ที่เราสามารถรักศัตรูของเราได้ ที่เราสามารถรักคนที่ข่มเหงเรา อวยพรคนที่แช่งสาปเรา แช่งด่าเรา ยกโทษให้อภัยแก่ผู้ที่ไม่น่ารัก และนี่คือการอัศจรรย์ที่พระเจ้ากระทำผ่านชีวิตของเรา ผ่านทางความรักครับ ความรัก คือการอัศจรรย์ครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ในวันนี้พวกข้าพงหลายได้รู้ว่าความรักคือการอัศจรรย์ และเมื่อข้าพงหลายรับความรักของพระองค์เข้ามาในชีวิตของข้าพงหลาย ความรักนี้ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพงทั้งหลาย และให้ข้าพงหลายรักคนอื่น นั่นคือความอัศจรรย์นั้นผ่านชีวิตของข้าพงหลายไปสู่ผู้อื่นมากมาย และนั่นคือพระมหาบัญชาของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้ช่องทาง ความรักไหลผ่านชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และนั่นคือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นผ่านชีวิตของข้าพระองค์หลาย ถ่ายทอดไปถึงคนอื่นมากมาย ให้คนอื่นนั้นได้รับความรอด ชักนำคนอื่นนั้นให้ได้รู้จักกับพระองค์ เพื่อที่พี่น้องเหล่านี้เขาจะเป็นลูกของพระองค์ เขาจะเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรัก ผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ และอยู่ในแผนการแห่งความรอดนิรันดร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเจิมตั้งข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เป็นทูตแห่งสันติภาพ เป็นทูตแห่งพระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์หลายนั้นจะส่งการอัศจรรย์ผ่านชีวิตของข้าพระองค์หลายไปถึงชีวิตของพี่น้องเหล่านี้ ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพระองค์หลายได้เข้าใจความจริงเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของการอัศจรรย์คือความรักของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดใช้ข้าพระองค์หลายเป็นเครื่องมือ ในการ สำแดงการอัศจรรย์ของพระองค์ผ่านทางความรักที่พระองค์มอบให้กับข้าพระองค์หลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้งพระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์ตามหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยท แต่เป็นความงามในรักพระองค์ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า